ครับ
จานโจ้
ครับผม
โอเควันนี้ ครับผม มามาแนะนำหน่อยครับสวัสดีครับโอ้โหนี่ครับ โปรโมเตอร์ครับ
เบียร์ครับ
เบียร์ <laughs> กินข้าวใช่ไหมพี่โอเคครับผม
ข้าวต้มครับข้าวต้ม
ครับเดี๋ยวตามไปครับ อืม นี่ครับมากับพี่ใหญ่ครับสวัสดีครับ จานต้อมครับ วันนี้เอาเจ้า
เทพมงคล
โอ้แชมป์สายเมือง <laughs> สายปทุม มาเล่นป่าจะเล่นไหมเนาะ
เล่นครับเล่นเล่นรับประกัน
สวัสดีครับอาจารย์ฉลอมใช่ไหม
อาสโล
เหมือนเดิมเจ้าสาม วันนี้อาจจะได้ย้ายค่าย <laughs> สวัสดีครับอาจารย์เน็ต มาครั้ง หลายครั้งแล้วเนาะเมืองการ โอเค วันนี้ต้องแชมป์ต้องแชมป์ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
การโชคครับ
จันโชคสายป่าภูเขาครับ เด็กคอนหวันครับวันนี้ออกป่าเมืองการ โอเคขอบคุณครับขอให้มันหมานครับ สวัสดีครับนี่ครับอาจารย์วิเชียรนะครับ ผู้ใหญ่ทางสายปทุมเรา วันนี้มาร่วมสนุกกันเนาะครับ
ครับ
มาเป็น มาดูเปิดหูเปิดตา
มาดูเปิดหูเปิดตา
วันนี้เอานกใหม่ นกเก่ามา
นกใหม่
นกใหม่ใช่ไหมครับ น่าจะ หมานอยู่เนาะ
ไม่รู้จะหมานหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> มาลองดู
<laughs> ลองมาลองดู
ครับ โอเคขอให้มันหมานครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ นู่น โอ้โห อย่างนี้นกป่าจะ มีที่อยู่ไหมเนี่ย <laughs> ดูครับโอ้ นกต่อเยอะกว่านกป่าครับ นู่นโอ้หมานหมานมันหมานครับ ขายหมานเหรองานนี่แช่ม เอาครับตอนนี้ ทำอะไรครับ โอ้โห ก้มซ่องก้มซ่อง เป็นไง เฮ้ย เฮ้ย เขาวะ ฮะ ลูกป้าเนี่ย ไม่ใช่ ฮะ ปุ่ม ตัวนี้แล้วมันหวงอยู่นี่
มันอยู่พุ่มนั่นมันบ่
เอาครับตอนนี้ ทีมงาน ป่องนกเขาใหญ่จัดแล้ว นี่ครับจานเอ็ดจานเอ็ด จัดแล้วสิงโตคารมครับ โอ้ยลุ้นตั้งนานครับ จัดแล้วกันวะ เด็ดแถวะ สู้กันตั้งดน ฮะ
ขี่ผ่านไปดินหรอ
บ่
แน่นครับ แต่ส่วนเขามาให้จับยังไง
นี่ครับ เจ้าสังทองแม่นบ่
ครับผม
สังทองจัดแล้ว งานแข่งเมืองการครั้งที่สี่ครับ อุ้ย สุดยอดครับสุดยอดแต้มแรกมาแล้ว
แบบแรกมานะครับ
อันนี้มาแล้ว เยี่ยมเยี่ยมโอ้ยเสียงเสียงกลางครับ กลางไปใหญ่เลย สังทองจัดแล้วหมานครับแต้มแรกครับ
ครับแต้มแรกครับ
จานป๊อปจานป๊อปวิชาญจานวิชาญ ดูทีมงานปองเป็นไง ไม่ได้เก่งในสายเมืองนะครับ จานเด็ดมาแล้วครับแต้มสองครับวันนี้ เจ้าสังทองทำงานอุ้ย เร็วๆตัวนี้เร็วครับ แน่นอนครับแต้มสองโอ้แต้มแรก ได้ดีครับ นี่ทีมงานเราไม่ผิดหวังครับจานโชคหนึ่งแต้ม
เหมือนเดิมครับ เปล่าครับวันนี้
วันนี้มาถ่ายคลิปครับ ไม่ได้มาต่อต่อแย่ง <laughs> ใส่ใส่ใส่ไปเที่ยงเลยนี่ ตอนนี้นะครับผม เที่ยงแล้วครับ วันนี้ ทีมงานเราได้ สามแต้มนะครับ จานเอ็ด สอง จานโชค หนึ่งแต้มครับ ไป วันนี้ผม แห้วครับ แถวนี้ก็จะเป็นป่าไผ่นะครับ เราเดินลัด ลูกเขาลงมานะครับ เดิน ลัดลูกเขาลง ครับเอา เนี่ยเอาอีกวะ ว่าถ้าเดิน ไปตามเส้นทาง ที่ชาวบ้านเดินนะครับอาจจะ อ้อมไกล ก็เลย เดินลัดนะครับลัดป่า ลัด เขาครับ สองลูกมาเพื่อจะไป จุดนัดพบนะครับ แต่ยังไม่รู้ทางออกเลย ว่าจะออกไปทางไหนครับ ปึ๊บปึ๊บ
อุปสรรคนิดหน่อยครับ
<laughs> โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตน <laughs> สุดยอดเลยไหม ยังไงสายเมือง
ข่าวเอ้ย ข่าวเราจะข่าว
บอกแล้วสายเมืองกาซ่า เจอสายป่าเข้าแล้วเป็นไง ออกซ้ายไม่ดีเหรอ โชค ซ้ายซ้าย ขวามจะเข้าใน นี่อย่างนี้ไม่ดีเหรอ นี่ ออกเนี่ยโล่งกว่า เอาเอาไป ตอนนี้หลงป่าอยู่นะครับผม โอ้
มาตอนชื่อเสืออันนี้นั่นละเอ็ด ไม่ปล่อยตุนนี่นะ เนี่ย
เออ
เหี้ย
ต้นแล้วก็ไผ่
ไม่ปล่อยตุนเนาะ
โอ้ ป่าทึบครับ ไกลเราไปไงเนาะ นี่ซ้าย ทางนู้นเข้าป่านั่นน่ะ เข้าป่าลึกอะฮะ ตัวนี้ มืดแปดด้านครับผม ซ้าย ซ้ายซ้าย นี่จะขึ้นเขาเอา <laughs> ไก่กิน
เอาเอาเอา สอดสอดไปก่อนนี่มาขึ้น
เอาครับหาทางออกยังไม่เจอครับ ยังไม่โผล่นะครับตอนนี้ ฮะ
อันนี้ก็กลับแล้วเห็นถนนแล้ว
กลับมาทางเดิมเหรอ ไม่เอานะ ไม่ไหวนะ กลับมาทางเดิมไม่ต้อง ขอตัวช่วยแล้ว เอาครับเริ่มมีแสงครับ นี่ครับ เริ่มเจอแสงแล้วครับ คิดว่าอีกไม่นานคงจะ ออกไปได้ สุดติงครับสุดติง เดินมาเจอลำธารครับ ห้วยครับ โอ้โหตอนนี้ สัญญาณก็ไม่มีครับ เอาครับ เอาไงดี โอ้ โอ้ ไปพี่น้อง โอ้ อยากล้างหน้าเหลือเกิน อยากจะล้างหน้าเหลือเกินตอนนี้ ไม่มีสัญญาณนะครับผม มีแต่ป่าไผ่
ยังมีไฟคนตัดไม่เลย
ฮะ
มีไฟคนตัดไม่
ไถ รอยตัดหรือรอย หัก โอ้สุดสุดสุดครับ รอบนี้สุดๆครับ โอ้ย ไปครับ เดี๋ยว
น้ำเลยน้ำเลย
ดู ก่อนครับได้ยังไงเดี๋ยว ค่อยว่ากันครับตอนนี้หาทางออกก่อนครับ เอาครับ เดินมาถึงทางตันครับ โอ้ ต้องกลับไปอีกครับ โอ้ โหดร้ายเหลือเกินครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้ พี่น้อง ยังหาทางออกไม่เจอครับ โอ้ ตอนนี้เริ่ม หมดแรงแล้วครับ ไม่ได้สนุกนะครับ แบบนี้ งงไปใหญ่แล้วครับ โอ้ย แต่ยังมีทางเดินอยู่ครับ เดินไปตัน เดินไปตัน รอเลยนะครับ โอ้โห โอ้หวยตุน ยังไม่ไหม้อยู่เด่น โอ้ย โอ้ย งามแล้วทีนี้ งามแล้วครับ ผ่านโชค พาลุย เอาครับเจอแสงแสงเออ ออกจากป่าไผ่แล้ว โอ้ย เห็นแสงแล้ว โอ้ เออ นี่เลยเดียว โอ้โห เห็นปะ เออ ขับคายขับคาหน่อย ฮะ
ต้องออกไส้ออกไส้ไปแล้ว
บอกเลี้ยวออกไส้ เอาครับ มาถึงป่าโล่งแล้ว อู้ดูข้างในครับ อยาก จะบรรยายครับ เอาครับ โอ้ สุดยอดครับ หิวข้าวก็หิว
เดี๋ยวผักหวานมากินได้น่ะ
ฮะ
ต้องผักหวานเนี่ยน่ะ
หวานปลาบ่ ไม่มีอารมณ์เก็บแล้ว ตอนนี้
เจอทางรถแล้ว
ฮะ โหยัง โหยัง โอ้ย เห็น เห็นทางแล้ว เออ เออ โอ้ย โอ้ย ไปไป นี่ประมาณเที่ยงครึ่งได้ครับเรื่องแต่ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ โอ้ย ผ่านโชคเล่นเนาะเหงื่อโชคเลย